สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทุกท่านพบกับพวกเราอีกครั้งในรายการ
ครับผม ภูมิชัด
ภูมิชัด
อ่าผมหนุ่มคงชัดครับ
อ่า ครับ ผมตู่ผมระพีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดนนทบุรี
ใช่แล้ว
นะบริษัทแห่งนี้ครับทำธุรกิจเกี่ยวกับน้ำมัน โดยมี ซี อี โอ เป็นผู้บริหารจัดการดูแล ซึ่ง ซี อี โอ ท่านนี้ถือว่าเป็นตำนานของวงการน้ำมันเลย
ใช่แล้ว
เป็นตำนานอย่างไร เดี๋ยวให้เจ้าตัวพูดเองดีกว่า ก็ขออนุญาตแนะนำครับ คุณ จิรพลชูชาติครับ
ครับสวัสดี
สวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสัดีครับทั้งสองท่านครับ
บ
นะฮะท่านเป็นครับ
ท่านอาจารย์ตู่ กับ
ท่านเป็นซี
ครับ
อี โอ ของบริษัท Neo Grade นะครับ และบริษัทอะไรครับพี่ บริษัทอะไรนะ
เอ่อบริษัท เจ เอส ซี Global Thailand จำกัดครับ
เจ เอส ซี Global Thailand จำกัดโอเคครับอ่ะเบื้องต้นครับเราจะมาเริ่มทำความรู้จักกับท่านกันสักนิดหนึ่งนะฮะชีวิตในอ่าชีวิตในวัยเยาว์ครับ
ครับ
ของเด็กชายจิรพล อ่า
ชื่อเล่นชื่ออะไรขอเลือกชื่อเล่นดีกว่า
อ่าครับชื่อเล่นชื่ออะไร
เอ่อชื่อชื่อแปะเกิดมาก็ชื่อชื่อเหม่งนะ
อ๋อ
ชื่อเหม่ง
เอ่อชื่อเหม่งอันนี้
ครับ
แล้วตอนหลังมาเป็นยังไงมาเป็นแป๊ะฮะ
ชื่อ เอ่อชื่อชื่อเอ่อก็พอดีคุณอามาตั้งให้เป็นชื่อแปะพอดีชื่อ
อืม
อืม
แปะเนี่ยไปตรงกับชื่อคุณอา
อ๋
ก็เลยมา
อืม
อ
ชื่อก็เลยตั้งชื่อให้เหม่งแล้วตอนหลังก็เลยเขาโอเคกลับมา
ครับ
อืม
เรียกชื่อแปะเหมือนเดิม
กลับมาแป๊ะเหมือนเดิม
เป็นแป๊ะเหมือนเดิมครับแป๊ะนี่มีมีความหมายว่าไงฮะขาวป่ะครับ
ครับ ใช่ จริงๆขาวนะแต่ผมไม่ขาวอะสิเนี่ยปัญหามีอยู่เนี่ยเพราะเป็นเป็น
อ่า <laughs> เออ
นั่นแหละ
จีนผสมไทย
อื
อื
ครับ
ม
มครับ
ก็ชีวิตวัยเด็กก็ เรียกว่าเป็นเด็กเอ่อต่างจังหวัดนะเกิด
ครับ
ครับ
มาในสภาพ ครอบครัวที่เป็น เอ่อเชื้อสายคนจีนเนาะก็
ครับผมอ่าเป็นชาวไทยเชื้อสายจีน
เอ่อเตี่ยนะกับแม่ก็เป็น
ครับ
เป็นคนจังหวัดไหนครับ
เป็นคนจังหวัดกาญจนบุรี
อืม
อืมกาญจนบุรีนี่เองนะ
นะครับแล้วก็ ทำการเกษตรนะที่บ้านก็มีไร่อ้อยมี
ครับผม
เอ่อรถไถนะเอ่อที่ที่บ้านเตี่ยก็เป็นเหมือนเขาแหละ เอ่อเท่าเท่าแก่ไร่อ้อยนะเอ่อเป็นหัวหน้าโควต้าอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นที่
ครับ อ๋อครับพี่
อำเภอธรรมกาหรือท่าเรือที่บ้านเอ่อบ้านคุณวิกรมพรหมดิตนะฮะอ่าบ้าน
ครับ
ครับ
เดียวกันครับ
อืมอยู่ใกล้คนดังซะด้วยอ่านะครับ
ใช่ครับ ครับ
ในชีวิตในวัยเยาว์เป็นยังไงบ้างครับเด็กชายจิรพลณวันนั้น เป็นยังไงบ้างครับพอเล่าให้เราฟังได้ไหม
เอ่อจริงๆก็รู้สึกประทับใจตัวเองนะที่โชคดีอะ
ครับ
ครับ
ที่ได้เกิดมาบนกองดินกองทรายนะบนฟาร์ม ยากลำบากคือเราไม่ได้เกิดมา
อืม ครับ
แล้วเอ่อรู้สึกสบายเลยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่า
ครับ
เอ่อวันนี้เราก็ไม่กลัวอะไรละ
ครับ
นะครับเพราะว่าชีวิตในวัยเยาว์เราเกิดมาจาก นะกองดินกองทรายแล้วก็
ครับ
เอ่อทาง พ่อกับแม่ก็เลี้ยงมาแบบเอ่อคนเอ่อบ้านนอกนะ
ครับ
ใช้ชีวิตแบบ
อืม
สบายๆแล้วก็นะต้องเดินไปโรงเรียนใช่ไหมครับเอ่อก็ประมาณสองกิโลอะไร
ครับ
โอ้
เงี้ย
ครับ
โหพี่
เหมือนเด็ก เอ่อเหมือนเด็กทั่วไปนะ นะก็บางครั้งก็
ครับ
มีโบกเอ่อโบกรถสิบล้อก็มีนะ
ครับ
บางทีก็พอพอเข้าระดับมัธยมเนี่ย
ครับ
ต้องโบกรถสิบล้อ
อืมขี้เกียจเดินใช่
อืม
นะฮะ
ไหมพี่
ใช่ครับรถมาแถวบ้านจะมีเขาเรียกเป็นบ่อทรายนะ
ครับ
เออเราก็
อืม
โบกรถแล้วก็ไปโรงเรียนก็รู้สึกชีวิตก็สนุกดีครับโลดโผนดีครับ
อืม
ครับ
อืม
ฝันณวันในวัยในวัยเยาว์ครับเด็กชายจิรพลฝันอะไรไว้บ้างครับไว้บ้างครับ
สมัยก่อนเนี่ยด้วยเราเป็นเด็กนะ
ครับ
ครับ
สมัยก่อนนี่ต่างจังหวัดเขาจะมีเรื่องการแสดงเยอะนะมีหนังมีลิเกตอนนั้นฝันว่าอยากเป็นพระเอกลิเกอ่ะ
ครับ
โอ้โ
อืมแต่หน้าให้อยู่นะเนี่
อืม
ห
ย
ใช่ฮะเพราะว่า นอนคิดตลอดว่าอยาก
<laughs> หน้าให้นะ
ได้ได้ได้
อยากเป็น
เออหน้า
ได้ได้
อยากเป็นพระเอกลิเก
เหมือนพระเอกลิเกอยู่
ได้ครับอย่างนี้ครับ
อ่า พอเพราะว่ารู้สึกมันมันได้แสดงออกแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองโดดเด่นนะ
อืม
<laughs> ครับ
อ่า
อ่าก็คิดว่าอยากจะเป็นแนวเอ่อเอ่อตอนนั้นนะนะครับตอนสมัย
ก็ดูโอเค ครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการเรามีให้พี่แป๊ะรำลิเกโชว์
เด็กนะ ตอนนั้น
อุ้ย
โอ้ <laughs> นะครับเดี๋ยวคู่แข่งพี่โน้ตนะ
เออ
เออ
แล้วแล้วแล้วคณะไหนที่ณวันนั้นใช่ไหมพี่มีแรงบันดาลแรงบันดาลใจมาจากคณะลิเกคณะอะไรจำได้ไหมครับ
<laughs> ครับ ครับ สมัยก่อนก็สมศักดิ์ภักดีนะดังนะสมัยก่อน
อืมใช่
อืมโอ้จังหวัดในแถวๆนั้นนะภาคกลาง
อ่า ใช่ครับ
นะครับการ
ดังมากค่าค่าตัวเป็นล้านนะ
กาญจนบุรีเลย
อืม
อืม
อืมครับ
ก็เลยอยากเป็นพระเอกลิเก
เออ
เพราะมัน หล่อนะแต่งตัวแล้วหล่อมาก
หล่อหล่อเท่
หล่อดู
อ่า
นั่งดู
ดีนะ
หล่อดู
ลิเก
แล้วที่สำคัญได้ตังค์เยอะนะพี่นะของมาลัยทีโอ้โห
ดี ได้ตังค์ <laughs> เออใช่ประมาณนั้น
เยอะแยะเลย
ใช่ครับ
แล้วก็นางเอกลิเกก็สวยด้วย
อ๋อ
ใช่ครับ
อืม
อืมที่สำคัญเลย
อ่าแล้วแล้วส่วนมากเพลงกับนางเอกเขาจะได้กัน
<laughs> เออใช่
อ่านอกงาน
อยากเป็นพระเอกอ่ะพูดง่ายๆนะ
เออนะครับ
เป็นเอก
ครับ
แล้ววันนั้นอันนั้นคือความฝัน
ลิเก
ความฝันสมัย
ในวัยเยาว์
ในวัยเยาว์
อ่าตอน
ในวัยเยาว์
ในวัยเยาว์อยากเป็นลิเก
ตอนเด็ก
นะครับในวัยเยาว์ในวัยในวัยที่ยังโบยังเดินไปโรงเรียนสองกิโล
ครับครับ ใช่
ยังโบกรถสิบล้อเพื่อเพราะขี้เกียจเดิน
โบกสิบล้อ อ่า ไปโรงอ่าไปโรงเรียนครับ
ไปโรงเรียนนะครับคือความฝันในวัยเยาว์ของเด็กชายจิรพล
ช่วงนั้นอยู่เมืองกาญจน
ใช่ครับ
ครับ
ประมาณจนถึงชั้นอะไรฮะ
เอออยู่ที่เมืองกาญได้ตอนจบ
ใช่
เอ่อมัธยมสาม
อืม
แล้วก็ไปเรียนปวช
อืม
ครับ
ที่เอ่ออำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
อืมโอ้ข้ามจังหวัดแล้วนี่อ่าเริ่ม
อืม ครับอ่าก็ข้ามจังหวัด
อืมจากเมืองกาญ
อ่า
ไปเป็นเด็กขายาว
ครับ
อ่า
ขายาวอ่าเด็กเด็กช่าง
ใช่ไหมที่ราชบุรี
ครับขยายความ
นะช่างกลนะ
อืมเด็กช่าง
นิดนึงฮะขายาวอ่านะ
ช่างกลบ้านโป่งนะอืมช่างกล
อ่าเด็กช่างกล
ขยายความนิดนึงครับขายาวนี่คือชุดชุดนักเรียน
บ้านโป่ง ชุดนักเรียน
อ่าใส่กางเกงขายาว
นักเรียน
ใช่ครับประมาณนั้น
ถ้าขาสั้นก็คือเป็นนักเรียนอ่าเป็นนักเรียน
เด็กช่าง
อ่ามัธยม
ขาสั้น
เด็ก
หรืออะไร
มัธยม
มัธยม
อ่าครับ
นะครับเป็นเด็กช่างครับ
ประมาณนั้นครับ
เท่ว่างั้น
เท่เท่นะครับก็
อยากเท่
ก็ถือว่าเป็นโอกาสเพราะจริงๆชีวิตผมเนี่ย
ครับ
เอ่อไม่ค่อยได้เลือกอะไรด้วยตัวเองเพราะว่าตอนที่เอ่อขยับขึ้นมาเป็นวัยรุ่นนิดเนี่ยก็คือ
ครับ
ทางบ้านนี่เกิดส่วนใหญ่คุณอาจะเป็นอาจารย์ใช่ไหมครูบาอาจารย์หลายคนเพราะเตี่ยผมจะเป็นพี่ใหญ่
ครับผม
ครับ
เพราะฉะนั้นอาอารองอารองมาเนี่ยก็คือ เอ่อจะได้รับการศึกษาแล้วก็คนสมัยก่อนก็เป็น อาจารย์ครับส่วนใหญ่จบมาก็เป็นอาจารย์ส่วนใหญ่เพราะฉะนั้น
ครับครับ อ่า เขาก็เห็นว่าสังสังคมยอมรับอืม
ใช่ คราวนี้ก็เกิดการแย่งชิงฮะมีคนก็อยากให้เราไปเรียนพาณิชย์เอาพาไปสมัครพาณิชย์อีกคนก็อยากให้เรียนช่าง
ครับ อืม อื
ครับ
นะก็ไปรับตัวมาพา
ม
ไปเรียนช่างก็ชีวิตก็วุ่นวายมากสับสนมาก
อืมอย่างว่าครับพี่พี่แป๊ะเป็นความหวังของของครอบครัวได้วันนั้น
อ่า
ช่วงมัธยม เอ่อมีความฝันเป็นลิเกอยากเป็นลิเก
อืมครับ
อ่าพอมาใส่ขายาวแล้วอยากเป็นอะไรครับตอนนี้
อืมก็เป็นช่วงจุดเปลี่ยนนะที่ถามผมเมื่อสักครู่นะ
อืม ครับ
อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของชีวิตเลยเพราะ
ครับ
ครับ
ว่า ผมมาเรียนปวชนะก็มีเพื่อนเอ่อที่เราเป็นวัยรุ่นนะก็
ครับอืม
รู้สึกว่า เอ่อก็มีทั้งเพื่อนดีและไม่ดีนะก็มีอ่าแต่ว่าผมเนี่ยชอบเรื่องแนวแนวเรื่องการแสดงแล้ว
ครับ
อื
อืม
นี่เพื่อนเนี่ยมาชวนไปเล่นเอ่อกีตาร์นะ
ม
ครับ
แต่เพื่อนผมเนี่ยเล่นเอ่อเล่นกีตาร์โซโล่วงอยู่ที่หลัง
อืม
หลังโรงเรียนนะนะ
อื
อ่าชื่อวงคอนวินนะที่บ้านโป่งอ่ะ
ม
ครับ
มีชื่อเสียงนะสมัยก่อน
ปวชนะ
อ่าปวช
อืม
เด็กปวชฮะแต่ว่าเล่นเล่นเล่นอาชีพ
ก็ รักรักกับเพื่อนเนี่ยเพื่อนผมชื่อแมวนะคนนี้นะ
อืม
ครับ
ก็มาสอนอาสาสอนกีตาร์ให้
ครับ
ครับ
อ่าจน เรารู้สึกว่าเราพอมีความความรู้ความสามารถบ้างนะครับ
ครับ ครับ
บางทีก็แอบที่บ้านนะมา
อืม
บอกว่าเอ้ยอะไรอาจารย์ให้มาทำรายงาน
อืม ครับ
ก็แอบมานอนที่
อ่าที่บ้าน
ที่หลังวัด
หลังวัดอ่าไปหา
อ่า
อืม
เพื่อน
วงอ่าวงเนี่ยอยู่หลังวัด
ครับครับ
นะฮะจริงๆหลังวัดก็เพียบนะรู้ใช่ไหม
อ่าครับมีเป็นเป็นที่รวมทุกอย่างครับนะสุรา
มันทุกอย่างฮะ อ่าใช่ไหมฮะยาเสพติดทุกอย่าง
นารี
อ่าครับ
ยาเสพติด
นะครับโอ้ทุกอย่างฮะไม่ว่าจะเป็นกัญชาแต่ว่าผมก็
มีหมดเลย ครับครับ
เลือกที่จะเดินนะเดินแต่ว่าเราก็เห็น
อืม ครับ
เลือกกัญชา
แต่นี้
เฮ้ย
<laughs> เลือกกัญชาเอาแค่กัญชาพอเป็นเอานี่เป็นเป็นยานะฮะจริงๆมัน
เฮ้ยไม่ใช่ <laughs> เอา
เอาเป็นยา
เป็นยาใช่ไหมคุณหนุ่มใช่ไหมอาจารย์ตู่
ครับครับณ ณณวันนี้ครับถือว่ายาเป็นยา
อ่า
แล้วก็
แล้วครับ
เป็นยา
ต่อด้วยใบกระท่อม
แสดงว่าที่ผมเลือกถูกต้องแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่ไหม
<laughs> ถูกต้องแล้ว
อ่าอันนี้จุดเปลี่ยนก็คือพอ
ครับ
มีวิสัยทัศน์
เพื่อน
เออครับ
พอเพื่อนสอนให้นะสอนข้ามวันข้ามคืนเลยนะ
อืม
ด้วยใจที่เราแบบมุ่งมั่นเรารักมากรักเราอยากเป็น
ครับ อ่าเป็นเป็นมือกีตาร์ชอบดนตรีมาก
นักอ่านักนักกีตาร์ที่ดีอ่า
ครับ
ก็เพื่อนโอ้โหสอนให้จน รู้สึกว่าเอ่อตัวเอง เอ่อก็เริ่มเกเรบ้างก็คืออ่าอาจจะเริ่มมีขาดเรียนบ้างนะแล้วก็
อืม ครับ
เอ่อเพื่อนก็ชวนไปเล่นบางทีก็มีรับงานใช่ไหมงาน
อืม อ๋อขาดเรียนเพราะไปเล่นดนตรี
งานใช่ดนตรีแล้วแต่นี้ก็
ครับ ไปรับงานครับ
แอบแอบบ้าง
อืม
นะครับแอบไป แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยพอช่วงเปลี่ยนเนี่ยช่วงนั้น พอช่วงที่ เอ่อ จะจะใกล้จบปวชเนี่ยมันจะมีรายการ
ครับ
อ่าชุมทางคนเด่นนะ
อื
รายการชุมทาง
ม
อืม
ซึ่งเป็นวงอีกวงหนึ่ง
ครับ
ครับ
ที่อยู่แถวบ้านผมนะ
ครับ
อืม
ที่
ชุมทางคนเด่น
แถวแถวท่าเรือเนี่ย
ครับ
นะครับเขา
ชุมทางคนเด่น
รับเอ่อรับเขารับเป็นทีมงานของชุมทางคนเด่นของ
ครับ
คุณอาประจวบจำปาทองนะ
อ่าประโยชน์
อืม
เกิด
ปลาทอง
ครับ
ทันไหมครับ
ทันทัน
ทันนะอาจารย์ตู่ทัน
ทานทาน
ทันทัน
นะอ่า
ที่ขายนั่นไง
ครับ
ใช่
กวนอิม
กวนอิมครีมไข่มุกใช่ไหมฮะ
<laughs> เออใช่
นะครับ <coughs> ก็
ครับ
ก็มาชวนผมนะช่วงนั้น
ครับ
ก็เป็นช่วงที่คาบเกี่ยวแล้วพอดีว่าผมก็จบปวชพอดี
อืม
ก็ต้องเข้ากรุงเทพใช่ไหมพอ
อืม ครับ
ครับ
เข้ากรุงเทพปุ๊บเนี่ย ก็ได้มาเรียนที่มหาลัยศรีปทุมนะ
ศรีปทุม
ครับ
อ่านี่นี่ก็คือช่วงคาบเกี่ยวนะ
ครับ
ครับ
คาบเกี่ยวในช่วงวัยรุ่นแล้ว
อืมเอ้ยสมัยนั้นมันยังไม่เป็นศรีปทุมเหรอครับมันยังเป็นเทคโน
ก็เข้ามากรุงเทพ เป็นมหาลัยศรีปทุม
อ๋อเป็นมหาลัยแล้วใช่ไหม
อ่าเป็นมหาลัยแล้ว
อ๋อครับ
อ่า นะครับเป็นมหาลัยแล้ว
อันนี้เด็กเด็กศรีปทุมเก่าหรือเปล่าครับ
ใช่นึก
อ่า
อ๋อ
ว่าเด็กศรีปทุม
อ๋อ
มีหน้า
เก่า
อ่
เรียกร้อง
แน่นอน
าใช่ไหมแต่ผมเรียนไม่จบนะ
แหม
อะไร
เอาเหรอ
<laughs> ผมจะบอกให้นะ
นึกนึกว่าเป็นไทยะสมัยนั้นเป็นมีไทยะไง
เออเพราะว่าเพราะว่าอย่างที่บอกเตี่ยนะหรือคุณพ่อ
ครับ
ครับ
เนี่ยหรือว่าทางอาอาเนี่ยที่เป็นครูบาอาจารย์ก็ เอ่อยัดเยียดให้มาเรียนที่ศรีปทุม
อืม
อืม
แล้วสมัยก่อนมันไม่มีโทรศัพท์ไม่มีการสื่อสารถูกไหมสมัยก่อนต้องใช้แบบธนาณัติใช่ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
อืม
ต้องพอสิบห้าวันก็เงินก็จะมาแล้ว
ใช่
อ่าครับ
อ่า
นะครับจิรพลก็จะเรียนอยู่พักหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียนเลย
<laughs> ก็แวบ
ไม่ได้เรียนแล้ว
เพราะว่าอะไรฮะ รักดนตรีมากก็เลยไปกับรายการชุมทางคนเด่นนะ
ครับ
อื
อืม
ไปปิดวิกทั่วเลย
ม
อ่า
ประเทศเลยครับ
ติดหางเครื่องว่างั้น
นะ ใช่ไป ไปแล้วไปเล่นเอ่อเวทีเล็กนะเป็นเวที
<laughs> ครับ
อืม
ประกวดเล็ก
อ่า
ครับ
นะพอประกวดได้สัก
ครับ
สี่ห้าเพลงแล้วก็ปล่อยปล่อยเพลงให้วัยรุ่นได้
ได้เต้นกัน
เต้นกันดิ้น
อ่
ครับ
กันโอ้โหอะไร
าช่วงนั้นแหละ
อ่า
สนุกอ๋อสุด
ครับ
โอ้อันนี้ผมจำได้
เหวี่ยงเลย
อืม
ตอนสมัยผมเด็กๆเนี่ย
ครับ ครับ
อ่าช่วงชื่อก็จะมีเอ่อช่วงที่ศิลปินขึ้นใช่ไหมแล้วก็ช่วงช่วงเบรกให้ให้ให้คนดูได้เต้นกัน
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
รู้สึกว่าเพลงจะหลากหลายมากนะไม่ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ลูกทุ่งนะ
หลากหลาย
ครับ
ร็อกบอททอม
ใช่หมดเลยนี่แนวนี้เลยฮะ
เออ มีด้วยเพลงเพลงฝรั่งมี
โอ้โหถอดเสื้อเหวี่ยงกันเลยแบบแนวนั้นเลย
เออ
ใช่ใช่
อ่า Highway Star Rock Bottom อะไรเงี้ย
สนุกสนาน อ๋อเหรอครับคือพี่แป๊ะช่วงเวลานั้นพี่แป๊ะคืออยู่ตรงนั้นเลยเป็นเป็นผู้ให้ความสุขนะตรงนั้นเลย
ครับ ใช่ผมไปเกิดยุค ใช่ ผมเกิดในยุคของ
ครับ
เอ่อ Made in Thailand นะดังมากยุคนั้น
ครับ
อืมวงคาราบาวอ่าศิลปินคู่บ้านคู่เมืองครับ
คาราบาวอ่าช่วงนั้น ใช่นะครับก็ยุคนั้นก็เลย
อ่าก็
เอ่อหนีไป
อืม
นะครับพอสิบห้าวันนะผมต้องกลับมาที่กรุงเทพ
อ่าครับเพื่อมารับธนานัตอ่า
เพื่อจะมารับเงิน ธนารัฐถูกไหมฮะ
มาเจอธนานัต
ครับครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีปัญกลัวทางบ้านรู้
อ่าใช่ครับรู้
นะก็เราสั่งเพื่อนที่อยู่ด้วยกันที่มาจากมาจากเมืองกาญด้วยกันเนี่ยเรียนปวชด้วยกันมาอยู่ด้วยกัน
อืม ครับ
ครับ
อืม
บอกให้อย่าบอกที่บ้านนะ
ที่มีเพื่อนดีนะเนี่ย
ดีดีมากเลย
เออ
<laughs> แต่สุดท้ายเนี่ยก็ความก็แตกพอเขาตามเออเขาก็สงสัยก็
อืม
อืม
มาตามหา เอ่อตอนนั้นผมไม่ผมไม่ทราบหรอกว่าเพื่อนเนี่ยบอกหมดแล้วว่า
ครับ อืม
ผมเนี่ยมัน
ครับ
เออ
เริ่มชั่วร้ายแล้วก็คือ
อืม
ไป
เริ่มหนีเรียนอ่าหนีเรียน
เอ่อเดินเดินสายไปกับรายการชุมทางคนเด่น
อ่า ครับ
แล้วช่วงนั้นก็ไปกับอ่าสอนชัยเมฆวิเชียรพุ่มพวงดวงจันทร์
ครับ
อืม
ครับ
นะเอ่อนักเอ่อนักร้องนักร้องลูกทุ่งเอ่อยุคเก่านะไปไปปิดวิกตามต่างจังหวัดนะ
ครับครับ
ครับ
อืมครับเดี๋ยวขยับเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งฮะ
นะแล้วก็ล้อมรั้วครับ
เดี๋ยวเผื่อเผื่อเด็กรุ่นใหม่รู้ไม่รู้ว่าปิดวิกคืออะไร
ครับ
ปิดวิกคือการตะอาตะเวนใช่ไหมครับแสดงดนตรี
อ๋อ ใช่ครับ ใช่ครับ
ในจังหวัดต่างๆนะครับคือในแต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีการแสดงหลายครั้ง
ครับ ใช่ครับ
แต่ละครั้งก็จะเรียกว่าเป็นวิก
ครับปิดวิกอืม
อ่าอย่างเช่นอ่าอย่างอย่างเช่นอ่าที่การนะครับ
ครับ
มีสามวิกใช่ไหมฮะก็คือจะเล่นสามอำเภอ
ครับ ฮะ
หรืออะไรก็ว่านไป
ครับก็จะย้ายไปสมมติวันนี้ทำการแสดงที่เอ่ออำเภอถ้าสมมติท่ามะกา
นะครับ ครับ
ครับ
ครับผมอ่า
ใช่ไหมฮะ ก็จะไปส่วนใหญ่ก็จะไปที่วัด
อ่า ครับอ่าไม่ใช่ใช่ก็จะมีพื้นที่เยอะครับ
อ่าก็จะไปใช้พื้นที่วัด แล้วก็ปิดวิกคำว่าปิดวิกก็คือใช้ถุงปุ๋ยถุงสูงเห็นไหมฮะถุงน้ำเขียวเอ่อถุงน้ำเงินน่ะ
อืม ครับพี่
ล้อมรั้วนะครับก็คือพื้นที่ใหญ่มาก
อ๋อครับครับ
แล้วก็ เขาเก็บตั๋ว
อ่าเก็บตั๋ว
ครับ
อ่าเก็บตั๋วเก็บอ่าไม่
อ่า ใช้ถุงปุ๋ยเป็นรั้ว
อ่า ใช่ก็มีประตูเข้าไปให้เหมือนเก็บเงินก็นักร้องที่จะมาสมัครนะ
อ่า ไม่ไม่เห็นภายใน อ่า ครับ
ก็ออกไปประกาศตั้งแต่พอปิดวิกเสร็จปุ๊บก็ออกไปเป่าประกาศแล้วมีรถไปโทรโข่งไป
ครับ
อ่าเป็นเป็นรถกระบะใช่ไหมครับอ่า
คืนวันนี้ชุมรายการชุมทางคนเด่นมีความอยากที่จะมาคัด
อืม
อื
สรรหานักร้อง
ม
ครับ
เข้าไปในรายการชุมทางคนเด่นขอเชิญทุกท่านที่มีความสามารถก็
ครับ
อืม
มาสมัครกันนะครับแล้วก็คนที่สนใจก็มาสมัครแล้วก็มาขึ้นเวทีเล็กอย่างที่ผมผมเล่นอยู่เนี่ยนะครับพอผ่านเวทีเล็กของผมเสร็จเนี่ยก็ขึ้นไปบนเวทีใหญ่
อ่า ครับ ครับ ครับ
อ่าครับประมาณนี้
คราวนี้คราวนี้พอจังหวะเมื่อกี้ที่ว่าพอที่บ้านรู้เรื่อง
ครับ
อ่ายังไงต่อฮะคราวนี้
ความแตกแล้ว
เอ่อความเอ่อมาแตกแตกตอนที่เพื่อนผมบอกนี่แหละฮะว่า
ครับ ครับ
อืม
ว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันไม่ได้
ครับไม่ไปเรียน
มันมันมันไม่ได้
ขาดขาดเรียนหนีเรียนอ่า
มันมัน มันขาดเรียนมาประมาณครึ่งปีแล้ว
ครับ
อืมครับ
อ่าไม่ได้เรียนเลยที่บ้านก็เสียใจมากแล้วก็ผมรู้สึกสำนึกผิดอ่ะ
ตอนนั้นตอนนั้นอยู่ตอนนั้นอยู่ปีอะไรตอนนั้นอยู่เข้ามายังปีแรก
เข้าปีแรกเลย
ปีแรกก็คือ
โอ้โหออกลายเลย
ครับ เออ
ไม่ได้เรียน
ฮะ
ออกลายเลยออกลายออกลายไม่ดีเลย
ออนไลน์เลยโอเค อ่าครับ
นะครับก็รู้สึกว่าตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรวัยรุ่นใช่ไหมเอาความ
ครับ อ่าสุขใช่
สุขของตัวเองเป็นหลักก่อนถูกไหมขอให้ได้ทำในสิ่งที่เรา
ครับ
อืม
ชอบ
ครับ
ครับ
ดนตรีคือเอ่อชีวิตนะนะตอนนั้นก็ไปไม่ได้คิดอะไรแต่
อืมครับ
เขาตามเอ่อทางบ้านเนี่ยตามหาผมอยู่หลายเดือนนะ
ครับ โอ้โห
หลายเดือนมากเลยตามหาผมอยู่ไม่ต่ำกว่าครึ่งปีนะ
อืม ครับ
อืม
สุดท้ายเนี่ยไปเจอไปเจออยู่ที่แห่งหนึ่ง
ใต้สะพานลอย
ซึ่ง <laughs> ใกล้แล้ว รู้สึกเหมือนจะเป็นคาราบาวนะใต้สะพานลอย
ชื่อเพลงครับ
เออ
เออ
เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็แนวแนวเพลงของ
เพลงลุงขี้เมา แนวแนวนั้น
เพื่อ
เพื่อชีวิตอยู่แล้ว
อยู่แล้วชีวิตอยู่
ชีวิต
อ่าผม
แล้วครับ
ครับ
ชอบตรงนี้นะครับเสร็จแล้ววันนั้นรู้สึกว่าเป็นงานถ้าผมจำไม่ผิดเป็นงาน แต่งผู้บริหารระดับสูงของโรงงานน้ำตาลประจวบ
ครับ อืม
อ่างานใหญ่มาก
ครับ
ที่บ้านตามไป
ครับ
เป็นร้อยโต๊ะเลยครับ
เจอ
ครับ
แล้วก็จ้างวงผมเนี่ยไปเล่น
อืม ครับ
ครับ
นะครับปรากฏวันนั้นนะแจ็คพอต
อ่า
ครับ
นะฮะ
นาทีแรกที่เขาเห็นพี่แป๊ะเขาทำยังไงครับ
เอ่อยังยังไม่เห็นนะฮะ
ยังไม่เห็นเออ
ผมยังไม่เห็นเขาขับรถมาข้างเวทีใช่ไหมผมกำลังเล่นอยู่ฮะ
อืม
ครับ
แล้วก็มีเสียงตะโกนขึ้นมาอ่ากำลังกำลังโซโล่อยู่เลย
กำลังกำลังโซโล่เลยอ่า
ครับ
ตะโกนขึ้นมาบอก ไอ้แป๊ะใช่ไหม มามามึงลงมา
อืม
มามามึงลงมาใช่ไหม
อืม
เสียงใครครับ
มึง
สะดุ้ง
คือรู้เลยโอ้ขาอ่อนเลยนะ
ครับ
อืม
เสียงเตี่ยใช่ไหมครับโอ้โ
โอ้เสียงเตี้ย
ครับ
มา
ห
อืม
มามามามึงลงมา
กำลังเล่นอยู่
โอ้ไม่ไม่กล้าเราไม่กล้าหันไปมองแต่ขาขาเนี่ยมันหมดแรงอะทรุด
อืม
ครับหมดแรง
ครับ
ลงไปเลย
แต่มือยังเล่นอยู่ใช่ไหมฮะ
ครับ
ยังเล่น อยู่
The show must go on มากเลย
ใช่ ปรากฏว่าฮะกระโดดขึ้นบนเวทีเลยครับ
อ้าวเหรอ
อาผมไปสองคนนะอาผู้ชายกระโดดบน
อืม ครับ
แล้วลากผมใช่ไหม
อ่า
ลากผม
ลงมาเลย
ถูไถลงไปบนเวที
อ๋อ
แล้วอีกคนนึงเปิดเปิดประตูรอนะเปิดประตู
ครับ
รถเก๋งอะ
โอ้โห
ครับ
แล้วยัดผมเนี่ย ตุ้มเข้าไปในรถอะแล้วก็ขับวู้ออกไป
ไปเลย
กีกีตาร์ยังอยู่คามือเลยไหมพี่หรือปล่อย
เออ ก็อยู่บนเวทีนั่นแหละ
เอาหลุดนะล่วงแล้ว
อ่า
ใช่ครับ
อืม
ก็รู้สึกโห ตอนนั้นก็ บอกไม่ถูกนะไม่รู้ชีวิตเราจะเอายังไงพอกลับไปบ้านปุ๊บเนี่ย
ครับ อืม ครับ
เรารู้สึกเสียใจมากเพราะว่าผมไม่เคยเห็นเตี่ยร้องไห้นะ
อืม อืมครับ
โอ้เตี่ยร้องไห้
อืม
เสียใจมากผมไม่เคย
ปีหนึ่งปีหนึ่งตอนนั้นก็อายุประมาณสิบเก้ายี่สิบ
ประมาณประมาณนั้น
ครับกำลังกำลังเฟี้ยวเลยครับ
อืมมีแฟนยังช่วงนั้น
อ๋อก็
ลูกสอง
เออโอ้ไม่มีฮะ
<laughs>
หนุ่มโสดฮะแต่ดนตรีลูกโสดก็ไปเรื่อยๆ
<laughs> อ่าหนุ่มโสด อืม อืมตอนนั้นก็คือเล่นกีตาร์อย่างเดียว
นะก็ กีตาร์อย่างเดียว
อ๋อโอเค
ก็รู้สึกว่า รู้สึกสำนึกผิดนะ
ครับ
คือกำลังจะบอกเยาวชนว่าสิ่งเหล่านี้คือถ้าเราเลือกที่จะ
ครับ
เอ่อ เดินทางอย่างเงี้ย
ครับ
คือเราต้องแบ่งต้องแบ่งให้มันถูกว่าเอ้ย
ครับ ครับ
เอ่อกับครอบครัวนะคุณพ่อคุณแม่ที่เขารักเราเนี่ย
ครับ
เราจะต้องแบ่งให้มันถูกการที่เราไปทำอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
คือคนที่ใกล้ตัวที่คนที่ให้ชีวิตเราอะเขารู้สึกจะเสียใจมากเพราะว่าเขาทุ่มเทแล้วก็หวังว่าเราเนี่ยจะอืมไปเรียนแล้วก็
ครับ เขาคาดหวังว่าเราจะไปเรียนไปเรียนต่อครับ
จบมาแล้วอาจจะเป็นที่พึ่งพา
ครับ
นะอะไรได้แล้วก็คือขอให้คุณเนี่ยมีอาชีพแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้
เออ
ครับ
สุดท้ายเนี่ยแกก็พูดนะครับบอกว่า ทำไมนะโอ้ผมตอนที่ผมลงรถนี่ผมรู้สึกว่าหวาดกลัวมากว่าตอนที่นั่งรถมากะว่างานนี้เละแน่เลย
ครับ อืมครับ
ใช่ไหมเพราะว่าโอ้โหสามคนอ่ะ
ทั้งอาทั้งพ่อครับ
เออแล้วโหดๆนั่นเลย
อืม ครับ
ปรากฏลงมาไม่ตีอ่ะไม้ไม้วางกองอยู่เต็มเลย
เขาดีใจเขาดีใจที่ได้เจอพี่แป๊ะเขาดีใจมากกว่าเขาดีใจ
ไม้ นั่นหรือเปล่า ครับ เขาถามว่า มึงจะเรียนไหมนะประมาณนี้มึงจะเรียนไหมตอนนั้นรู้สึกโอ้โหมันตอบไม่ถูก
อ่าครับ
อืมไม่พูดเลยเลยเราก็ไม่พูดเลย ถามไปแล้วไม่พูดแล้วแต่ว่าเห็นน้ำตาของเตี่ยนะของพ่อเราเนี่ยรู้สึกว่าเรารู้สึกรู้สึกผิดมาก
ครับ
นะฮะเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรถ้ามึงไม่อยากเรียนมึงก็ไปหวดหญ้า
อืม
ภาษาทางเมืองกาญเขาเรียกว่าไปหวดหญ้า
ครับ ปวดยาก
ครับ
ในดงนะดงกล้วยนั่นน่ะ
ครับ
กี่ไร่อ่ะห้าหกไร่มึงไปหวดให้เตียน
อืม
มึงไม่รักดีมึงก็ไปทำแบบนี้นะมึงไปเลยนะตั้งพวกนี้
ไปเป็นชาวสวนว่างั้น
ใช่ไหม ใช่ครับไปเป็นชาวสวน
อืม
ผมก็ไปฮะลุงผมก็ไปทำฮะไปหวดจนน้ำเขาเรียกน้ำในมือใช่ไหมเราไม่เคยเอ่อนิ้วพองอ่ะเป็นน้ำหมดเลย
ครับ อ่านิ้วพองนิ้วพองมือพอง ครับ
นะครับก็ทำอยู่ ประมาณสักอาทิตย์เนี่ยแล้วคุณอาผมที่เป็นผู้หญิงเนี่ยนะ ก็เอาหนังสือมามาหาผมที่บ้านเขาบอกว่า
ครับ
ไม่เป็นไรคนเรามันผิดพลาดผิดพลาดไปแล้วมันไปพูด
ก็เป็นกำลังจะเป็นอีกจุดเปลี่ยนละ
อ่ากำลังจะเปลี่ยนบอกว่า
ครับ
ไม่เป็นไรเขาก็กลัวว่าผมจะโง่นะเอาหนังสือหอบมาให้อ่านบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดี๋ยวปีหน้า
ครับ
ครับ
อาจะพาคุณ
ไปเอ็นใหม่
ไปเอ็นใหม่ไป
อืม
ครับ
เรียนที่ใหม่
ครับ
อ่านะก็คืออันนั้นคือก็จุดเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ครับก็
ครับ
อ่า
ก็วางกีตาร์เลยตอนนั้นถาวรเลย
ครับวางก็วางเลย
ช่วงเวลานั้นชั่วคราววางชั่วคราววางชั่วคราว
ช่วงชั่วคราวเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเราทำผิดกับครอบครัวเยอะมาก
ครับ
ครับ
เหมือนกับขอขอชดเชย
กับหลายๆคน
ครับ
ให้กับครอบครัวก่อนนะแล้วค่อย
ขอชดเชยไว้ ครับ ครับ
แล้วถ้าเวลาเหมาะแล้วค่อยกลับไปหาหาดนตรีใหม่ในวันนั้นครับผม
ใช่
ความฝันของตอนนั้นเป็นอะไรนะเป็นนายแล้วสิ
เป็น อ่า
ความฝันของนายจิรพลในวัยรุ่นคืออะไรครับ
ครับ ตอนนั้นอย่างที่ผมเรียนนะก็คือเราอยากเป็นศิลปิน
อืม
อ่าเพราะว่ามันช่วงวัยใช่ไหม
ครับ
เราก็อยากจะเป็นนักดนตรีที่ดี
ยังไม่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนแปลงความคิด
อ่ายังไม่เปลี่ยนแปลงความคิดก็ยัง
อืมไม่เปลี่ยนเป็นศิลปิน
ยังเป็นศิลปิน
มีศิลปินในดวงใจไหมครับ
ก็ยังมี ยังมีความรัก
ครับ
จนถึงทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในใจตลอดจนจากวันนั้นใช่ไหมวันนี้ก็ประมาณสัก อ่าเกือบสี่สิบปีแล้วก็ถือว่าอ่า
หลังจากที่อ่านหนังสือเสร็จแล้วเข้ามาที่กรุงเทพใหม่ไหมฮะ
ก็ได้รับโอกาสก็มาเอ็นแล้วก็ปรากฏว่ามาติด ติดสำรองที่ ช่างกลปทุมวันเป็นสถาบันที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทยเป็น
อืม อ่าใช่ครับ
ช่างกลแห่งแรกของประเทศไทยนะ
ครับนะเป็นเป็น
ใช่
ก็ได้มีโอกาสได้เรียนที่นั่นนะครับแล้วก็
สถาบันชาติอ่า ครับผมเลือกเรียนอะไรครับวันนั้น
ผมก็เลือกเรียนไฟฟ้าอีก
อ่าเหมือนเดิมเหมือนเดิม
เพราะว่าเราปวชเราจบไฟฟ้ามา
อ่าครับ
ก็
อืม
ที่เราพลาดจากศรีปทุมมาก็เราก็เลยเลือกเรียนไฟฟ้า
ครับ
สาขาติดตั้งควบคุมนะ
ครับผม
อืม
จนเราจบช่วงนั้นผมก็เลยชดเชยตัวเองด้วยการ ตอบแทนที่บ้านเพราะว่าที่บ้านช่วงนั้นก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยดีด้วยเตี่ยก็ด้วยสภาวะเศรษฐกิจเลยช่วงนั้นนะเพราะ
ครับ เศรษฐกิจอ่าครับ
ครับ
ว่าเงินทองก็หายากเรียนได้ปีหนึ่งก็เลย ได้มีโอกาสไปสัมผัสกับ อ องค์กร จิตอาสาองค์กรหนึ่งชื่อโรตารี่ตอนนั้นเขากำลังจะก่อตั้งสโมสรโรตาแลก
อะไรนะ อ๋อโรตาแลก
ครับ
ช่างกลปทุมวันแล้วผมก็เป็นเป็นยุคเป็นยุคแรกคือพอดีเพื่อนผมเนี่ยเขาสัมผัสอินเตอร์แลกมาก่อน
อืม ครับ
อืม
อ่าเป็นอินเตอร์แลกมาก่อนก็เลยมาสนิทกับผม
อืม
พักอยู่ด้วยกันก็เลยเฮ้ยเรามาทำ
ครับ
องค์กรจิตอาสาด้วยกันไหมเขาก็บอกเฮ้ยโรตาแลกก็เล่าให้ผมฟังนิดหน่อย
อืม
ผมบอกเอาสิเอาสิแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เข้าใจหรอก
ครับ
ครับ
นะก็เราก็ไปคุกคีกับผู้ใหญ่ก็เลยได้มีโอกาส ได้รู้จักแล้วผู้ใหญ่ ที่ผมเรียนเนี่ยก็คือเป็นสโมสรโรตารี่ยานาวา
ครับ
ก็เลยมาก่อตั้ง สถาปนานะ
ครับ
โรตาแลกช่างกลปทุมวันสาเหมือนกัน
อ่าใช่ครับอยากให้อธิบายนิดนึงครับ
อ่า ครับ
คำว่าเดี๋ยวเผื่อคนที่ฟังอาจจะอาจจะงง
ครับ
ว่าอะนะโรตาแลกคืออะไรอ่าครับผม
อ๋อครับเมื่อก่อนก็ไม่เข้าใจตอนนี้เข้าใจเพราะหลังจากที่เราอยู่มาสักพักเนี่ยเราเข้าใจว่าอ๋อ โรตาแลกเนี่ยมันก็คือองค์กรองค์กรหนึ่งที่ก่อตั้งขึ้นมา
ครับ
โดยโรตารี่โรตารี่เนี่ยก็มีการตั้งเป็นองค์กรนะมีนายกมี อุปนายก
ครับ
เลขาเหรัญญิกมีตำแหน่งการทำงานต่างๆประธานฝ่าย
ครับ ครับ
ครับพี่
ต่างๆโรตาแลกก็เหมือนกัน ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องมาแต่งตั้งตอนหลังเขาอธิบายว่าอันนี้เขาต้องการให้เยาวชนเนี่ย
เป็น
มี
มีส่วนร่วม
เริ่ม
แนวความคิด
เริ่มเรียนรู้
เริ่มแล้วก็ก็ให้
อ่าเรียนรู้ในการเป็นจิตอาสา
มีจิตอาสาแล้วให้รู้จัก
อ๋อ
การวางแผน
ครับ
ถูกไหม
ครับ
วางแผนการทำงาน
ครับ
นะฮะ
อืม
ในช่วงที่เราเรียนน่ะช่วงนั้นจังหวะนั้นน่ะเรามีเรื่องชกต่อยเรื่องทะเลาะวิวาทบ้างไหม ผมลองงี้แสดงว่า
นะ
อืมไม่พลาด
ไม่รอด
อาศัยอาศัยวิ่งเร็วฮะ
ก็จะมีแล้ว
ไม่ควร
ครับ
เพราะจริงๆอ่ะเราคือคนไทยด้วยกันถูกไหมฮะ
ครับ
ครับ
คือด้วยวัยนะ
ครับ
วัยของผมเนี่ยยุคนั้นเนี่ย
ครับ ทำทำไงเอาตัวรอดทำไงถึงเอาตัวรอดได้ครับ
สมมติเพื่อน เพื่อนสมมติเพื่อนเพื่อนเราโดนมาใช่ไหมฮะ
อืม
บางทีก็ต้องผ่านโทษนะฮะ
นะเอาคืน
ครับ
เออ
ขอเอ่ยชื่อสถาบันนิดนึงจริงๆทุกวันนี้ก็มีเพื่อนอุเทนถวายก็เป็นเพื่อนกันเยอะ
อ่าครับ ครับ อืมอ่าครับ
เล่นกอล์ฟด้วยกันอะไรกันคือจริงๆเนี่ยพอรถผ่าน
ครับ
อ่าผมจำว่า
ผ่านหน้า
อ่า
เบอร์เก้าสามเลยเนี่ยต้องผ่านหน้าอุเทนแล้วเพื่อนผมก็นอนหลับครับ
อ่าครับครับ อืมครับ
โดนยำมาเละเลยอ่า
โดนเลยครับ
อันนี้มันก็เป็น อะไรอ่ะเป็นการ เอ่อตอกย้ำผิดๆของรุ่นพี่บางคนที่ที่นิสัยไม่ดีอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คืออาจจะให้ไปทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
ก็เลยไปไงฮะก็มีการเอาไปเอากลับกันอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ครับ
นะก็มีเออแล้วแล้วเพื่อนผมนี่ก็ตัวแสบเลยนะ
เอาคืนกันอยู่เงี้ย
ครับ
เออไปทุกวัน
อืม
ครับ
ชวนไปนะฮะเราก็บอกว่าเอ้ย เราก็ไม่ค่อยจะ happy แล้วเพราะหนึ่งเราจิตอาสาด้วยเราเป็นโรตาแลกแต่ว่าเวลาเพื่อนเราโดนเราก็ต้องไปไหม
ครับ ครับ ในช่วงที่อยู่มหาลัยคิดว่าอะไรเป็นจุดพีคฮะในตอนนั้น ในเพจสำนึกความสุขมันมีคอนเทนต์หนึ่งที่บอกว่าชีวิตเราเวลามันสั้น
อืม
ควรใช้ทุกเวลากับคนที่รักและสิ่งที่รัก
อืม
โอ้จริงๆหัวข้อนี้ขอพูดสักสองสองตอนเลยเนาะอ่า
ครับ
ครับครับ
เอาตอนเนี้ยไอ้ช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ย พี่แป๊ะได้ใช้เวลากับสิ่งที่พี่แป๊ะรักไหม และรู้สึกยังไงกับมัน
อืม ช่วงนั้นใช่ไหมก็ถือว่า
ใช่
เสียดายมากก็ได้ใช้แต่ว่าน้อยมากเพราะว่าเราพอเรามาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
ครับ ครับ ครับ
สิ่งที่เรายึดมั่นที่สุดก็คือผู้ให้กำเนิดเราใช่ไหมก็คือ
ครับ
คุณพ่อคุณแม่เรานั่นเอง
ครับ
ผมว่าทุกคนก็น่าจะคิดคล้ายกัน
ครับ
แต่ว่าผมเองเนี่ยก็ รู้สึกว่าห่างหายพูดแล้วขนลุกนะฮะทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเรา
อืม
อืมเสียดายมากนะก็ยังคิดถึงท่านว่าท่านท่านไม่อยู่แล้วท่านไปแล้ว
ครับ อืม
ท่านไปสวรรค์แล้วเตี่ย
แต่อย่านะ อืม
นะครับแต่คุณแม่ยังอยู่นะวันนี้ทีนี้
ครับ
ผมกำลังจะบอกว่า เอ่อผมเสียดายมาก
ครับ
นะผมทุกวันเนี่ย ผมยกมือไหว้ท่านตลอดทุกวันนะไปบอก
ครับ
คือเราอยากให้ท่านเห็น ความสำเร็จของเราใช่ครับคือท่านอาจจะไปเร็วเร็วไปนิดนึง
ความสำเร็จวันนี้ ครับ ครับ จริงๆท่านก็กำลังดูเราอยู่
ใช่อ่าท่านก็ยังอยู่
ครับ เดี๋ยวทีวีเราออนไลน์ไปถึงโน่น
ครับก็เลยเสียดายนะท่านท่านถ้า
ครับ
ถ้าเตี่ยรู้เนี่ยแล้วก็ท่านคงจะยิ้มนะแล้วก็รู้สึกดีใจกับกับกับพี่ด้วย
ครับ ครับ
อืม
นี่ก็จะเป็นช่วงสำเร็จความสุขเห็นไหมฮะ
ครับ
ชีวิตช่วงเวลาของชีวิตมันสั้นนะครับให้ทำในสิ่งที่รัก
อืม
มีเวลาให้ทำในสิ่งที่รักซะ
ครับ
คราวนี้สิ่งที่รัก
ครับ
อย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องของเราเรื่องเดียว
ครับ
ที่เรา จะทำในสิ่งนั้น เราต้องนึกถึงคนอื่นด้วย คนที่เขารักเราด้วยนะครับ เราให้เวลากับสิ่งที่เรารัก
ใช่ครับ
แล้วก็ต้องให้เวลากับคนที่เขารักเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับ มันก็ถึงจะสมบูรณ์นะฮะช่วงท้ายรายการพี่ตู่มีอะไรฝากไหมฮะ
ใช่ครับ
ก่อนที่เราจะข้ามไปในช่วงตอนต่อไป
ก็ ชีวิตของนะครับนายหนุ่มจิรพล
ครับ
ครับ
ยังไม่จบครับชีวิตของนายหนุ่มจิรพลกำลังก้าวสู่วัยทำงาน
ใช่
นะครับซึ่งในในการก้าวสู่วัยทำงานของนายหนุ่มจิรพลนี้
ครับ
ครับ
ไม่ใช่ก้าวเดินแบบธรรมดาครับ
ครับ
ครับ
นะคนคนนี้เนี่ย
ก้าวกระโดด
ก้าวก้าวกระโดดนะ
ครับ
จากเซลล์
ก้าวเขย่ง
ขี่มอเตอร์ไซค์ นะครับส่งน้ำมันนะฮะโดยโดยโดย
เอ้า
โดยมีกล่องกระดาษกล่อง
ด้านหลังอ่า
ครับ
กระดาษนะครับอยู่ด้านหลัง
ครับ
นะครับแล้วก็มีลวดมัดนะ
อืม
จากเซลล์ นะครับขับส่งน้ำมันสู่
ครับ
ซี อี โอ ครับตอนต่อไปห้ามพลาดครับผม
ครับ โอเคครับวันนี้ขอลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับสวัสดีคร
โอเคครับ ลาไปก่อนครับพบใหม่ใน อีพีต่อ
ครับสวัสดี
ับ
ไปครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ